ก็สบายดีและก็สวัสดีเนาะพ่อแม่พี่น้อง วันนี้ก็มาพบมาพ้อกับน้องตามนดงมะแงวอีกแล้วก็คือเก่าคือเดิมเนาะพี่น้อง แต่ว่าเพิ่มเติมคือมื้อนี้ค่ะ น้องตาสิมาเว้าแล้วแบบว่ามาให้กำลังใจหั้นนะแบบให้กำลังใจตัวเองเนาะที่บ่ให้ตัวเองท้อถอย เพราะว่าที่ผ่านมาน้องตาเฮ็ด YouTube มานี่ก็ได้หลายเดือนแล้ว แต่ว่าคนติดตามก็บ่เพิ่มขึ้นเนาะก็สิมาขอให้พ่อแม่พี่น้องที่เพิ่นมารับเบิ่งรับชมเนาะฝากกดติดตามให้น้องตาแหน่เด้อเป็นกำลังใจให้น้องตาแหน่ให้น้องตาฮอดหนึ่งพันคน ให้น้องตาผ่าน น้องตาก็เข้าใจเนาะว่า ทุกคนมันก็เริ่มจากศูนย์เนาะแต่ว่าต้นทุนของน้องตามันต่ำแรงกว่าหมู่เนาะน้องตาโทรศัพท์น้องตาก็บ่มีกล้องหน้าเนาะพี่น้องอันที่ถ่ายอยู่นี่ก็เป็นถ่ายกล้องหลังเด้อพี่น้อง แล้วก็บ่มีขาตั้งกล้องเพราะว่าน้องตายังบ่ได้เงินซื้อเนาะก็บ่เป็นหยังเนาะพี่น้องบางคนน่าสิเราก็คิดบวกไว้เนาะ <laughs> คิดว่าบางคนอื่นเขาแฮ่งบ่มีกว่าเราบ่จักไผก็ต้องเริ่มจากศูนย์เนาะพี่น้องเข้าใจดีแต่ว่าก็ขอ อยากขอให้พ่อแม่พี่น้องที่เข้ามารับเบิ่งรับชมกดติดตามให้น้องตาแหน่เด้อคนละหนึ่งหนึ่งกดติดตามก็พอเนาะถึงว่าสิเข้าเบิ่งหรือว่าบ่เข้าเบิ่งก็น้องตาก็ดีใจเนาะที่เพิ่นน่ะครั้งหนึ่งเพิ่นเคยเข้าเบิ่งแล้วเพิ่นก็มากดติดตามให้เนาะน้องตาก็ดีใจหลายก็ขอขอบใจที่ผู้ใหญ่เพิ่นเข้าเบิ่งที่ทุกคนเข้าเบิ่งหั้นนะ คนที่เข้าเบิ่งอะน้องตาก็อยากขอขอบใจเนาะเพราะมันเฮ็ดให้น้องตาน่ะมีกำลังใจขึ้นมา น้องตาเฮ็ด YouTube มาก็ได้หลายเดือนแล้ว แต่ว่าคนติดตามน้องตายังบ่ฮอดสามร้อยคนเลยเนาะพี่น้องก็จักสิน้องตาก็จักสิเฮ็ดแนวใด <laughs> แบบเราก็เฮ็ดไปเรื่อยๆเนาะถ่ายไปเรื่อยแต่ละมื้อเนื่องมาเนื้อหาของน้องตามันก็บ่ค่อยสิอยากมีคนสนใจปานใดน้องตาก็เข้าใจเนาะเพราะว่าเราก็เฮ็ดคอนเทนต์บ่เป็นเราก็เฮ็ดได้ส่ำที่เราเฮ็ดนี่แหละพี่น้อง น้องตาก็สิเฮ็ดอั่นถ่ายคลิปไปเรื่อยๆเนาะพี่น้องแบบว่าถ่ายอั่นเกี่ยวกับชีวิตประจำวันเกี่ยวกับอั่นการเป็นอยู่ของคนลาวเรานี่แหล้วเนาะก็สิถ่ายไปเรื่อยๆบ่ท้อถอยง่ายๆดอก อั่นคะแนนมีพ่อแม่พี่น้องที่อั่นเป็นคนเก่าที่ติดตามแล้วก็คนใหม่ที่ติดตามก็เพิ่นมารับเบิ่งรับชมคือเก่าเนาะบ่ว่าคลิปสิถ่ายลงหยังก็ขอให้เพิ่นเบิ่งเนาะน้องตาก็ดีใจเนาะอั่น ถึงสิแบบว่าคลิปละร้อยคนสองร้อยคนเบิ่งนะ น้องตาก็ดีใจแฮงเนาะ <laughs> สำหรับอันสำหรับอันคนแบบตัวน้อยๆสำหรับน้องตาเนาะแบบ ที่ที่แบบว่าเราเฮ็ดช่องใหม่หั้นนะเนาะ มื้อนี้อากาศก็บ่ค่อยหนาวปานใดพี่น้อง ก็ จักสิเว้าหยังเนาะ <laughs> ก็บ่มีหยังเว้าเนาะบ่ได้มีหยังนั่นแหละเว้าว่าส่ำนี้แหละ เพราะว่า ก็อยาก โอ้ ถ้าเกิดว่าน้องตานี่เนาะเฮ็ดงานแหละแบบมีเงินพอแบบซื้อโทรศัพท์เครื่องใหม่เนาะน้องตาสิซื้อโทรศัพท์อันมือสองพี่น้องเอ้ย ประมาณ สามสี่พันนี่นะ พอแบบว่ามีกล้องหน้าให้ถ่ายแบบเราจั่งสิได้เบิ่งเนาะว่า มันอิหยังแบบนี้นะ อันนี้โทรศัพท์ก็สิตายแหละ <laughs> กล้องหน้าก็ใช้บ่ได้พี่น้องเอ้ยใช้ได้แต่กล้องหลัง แล้วก็ถ่ายก็บ่เห็นตัวเองเนาะจักเป็นแนวใด แล้วก็ถ่ายก็มีปัญหาความจำก็เต็มหลายอย่าง แล้วก็ ถ้ามีเงินก็สิซื้ออันนั้น อยากได้ขาตั้งกล้องเนาะกับอยากได้โทรศัพท์ แต่ว่ายังบ่มีเงิน แค่แบบฝันฝันไปก่อนช่วง ก็ อดเอาเดี๋ยวก็มีเนาะพี่น้อง เดี๋ยวหาเงินหาคำก็สิ มีเองแหละ คันไผมีอั่นขาตั้งกล้องที่แบบว่าบ่ได้ใช้แล้วก็อยากมาอยากเอาให้น้องตาก็ มัน สามารถอั่นติดต่อหาน้องตาได้เด้อ อันก็บ่มีหยังหลายเนาะพี่น้องที่ออกที่มามาเว้ามาอั่นลมกันก็ มื้อนี้ก็ ก็แค่แบบ น้อยใจนิดหนึ่งหั้นนะที่แบบ <laughs> ที่แบบว่าอั่น ตัวเองคือคือบ่ บ่ มีคือหมู่หั้นนะ ตัวเองคือทุกข์คือยากแท้หั้นนะพี่น้อง แม้แต่เงินสิซื้อ ข้าวต้มขนมให้ลูกก็ยัง บ่ค่อยสิมีหั้นนะ ก็เลยบ่อยากคิดหยังหลายเนาะ ช่วงนี้ก็มีหยังก็กินกินไปก่อนพี่น้องเอ้ย อดอดเอา เพราะว่า เรามันคนทุกข์เนาะ ให้คิดส่ำนั้นก็พอพี่น้อง เกิดมาก็ บ่มีไผหั้นนะ เกิดมาคนเดียวก็ เราก็ต้องสู้เนาะ เราเกิดเกิดมาเป็นคนแหละ ชีวิตคนเรามันบ่ได้ต้องการหยังหลายดอกพี่น้องเอ้ย ต้องการแค่ กินอิ่มนุ่งอุ่นก็มีความสุขแล้ว แต่ว่า อั่น ความขาดเขินของแต่ละคนมันก็บ่คือกันเนาะ ก็บ่เป็นหยัง มื้อนี้ก็สิขอตัวไปนอนก่อน บางคนก็ถามหาว่าอั่นแฟนน้องตาไปไสเนาะ เพิ่นไปก่นมันเด้อพี่น้อง แต่ว่ายังบ่ได้อันนั้นดอก เพิ่นไปก่นมันผู้เดียวเพิ่น ก็อีตนเพิ่นอยู่ได้ แต่เฮ็ดได้ซะน้องตาก็คาเลี้ยงงัว คาเบิ่งแม่เฒ่า คาเอาลูก ไปนำเพิ่นก็บ่ได้ รถเที่ยวก็บ่มี เพราะว่าเพิ่นก็ต้องดิ้นรนคนเดียวเพิ่นเนาะ ก็บ่เป็นหยังเนาะพี่น้อง เราก็สู้ๆไปนี่แหละพี่น้องเอ้ย คนทุกข์กว่าเราก็ยังมีเนาะ ก็ให้คิดส่ำนั้นแหละ บางคนแฮ่งทุกข์กว่านี้ บางคนก็มีกว่าเรา เราก็บ่ต้องไปแนมเบิ่งคนที่มีเนาะพี่น้อง <laughs> เว้าแล้วก็ลืมลามสามสี่เดียวไปนอนดีกว่า ก็ขอขอบใจที่เข้ามารับเบิ่งรับชมเด้อพี่น้อง มื้อนี้ก็น้องตาขอลาไปก่อน บ๊ายบาย